สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ชมช่องกินบัวออร์แกนิกนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปหาซื้อกล่องปลาแซลมอนนะครับเพื่อที่จะไปปลูกผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ ผมมาหาซื้อที่ร้านปลาแซลมอนนะครับเป็นร้านซูชิแถวบ้านนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่มีร้านปลาแซลมอนหรือว่าร้านซูชิแถวบ้านนะครับลองไปติดต่อขอซื้อเขาดูนะครับเขาจะมีกล่องโฟมที่เขาเหลือนะครับบางเจ้านี่เขาเหลือทิ้งหรือว่าให้ฟรีๆด้วยซ้ำนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะหาซื้อได้กี่กล่องแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
ครับก่อนอื่นเรามาดูขนาดของกล่องปลาแซลมอนกันก่อนนะครับ กล่องปลาแซลมอนมีความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นความยาวที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เซนครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูความกว้างนะครับ ความกว้างของกล่องอยู่ที่ สามสิบเก้า ครับ สามสิบเก้า เซนติเมตรครับผม ในการหาซื้อกล่องปลาแซลมอนนะครับ ผมจะจดจำเส้นทางที่ผมใช้ สัญจรเป็นประจำนะครับ ว่าแถวบ้านผมมีร้านปลาแซลมอนที่ไหนอะไรยังไงครับ เป็นร้านซูชิ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ และเมื่อผมมีเวลาว่างผมจะเข้าไปสอบถามนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านแรกที่ผมเจอนะครับ ผมก็เข้าไปติดต่อสอบถามพี่เขาว่ามีกล่องปลาแซลมอนเหลือใช้บ้างหรือเปล่านะครับ พี่เขาก็ยกมารอเลยครับ แล้วก็ให้ผม วนรถเข้าไปรับนะครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่ากล่องครับพี่เขาแจ้งมา ผมก็เลยดีใจมากครับสำหรับคนปลูกผักที่ได้เห็นกล่องปลาแซลมอนแบบนี้ครับ มีทั้งหมด สิบหก กล่องนะครับสำหรับร้านนี้ พี่เขาตกลงขายให้ผมนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็กล่องพี่เขาดูใหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากนะครับ ผมก็ไม่รอช้าครับทำการตรวจนับแล้วก็ขนขึ้นรถทันทีครับ ในการซื้อกล่องปลาแซลมอนนะครับ ที่จะเอาไปปลูกผักไฮโดรโปนิก เขาจะมีตำหนิฝาบิ่นหรือว่ากล่องรั่วเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ สามารถใช้ปลูกผักได้นะครับ ถ้าไม่ถึงขนาดที่ว่าฝาแตกหรือว่ากล่องแตกนี่สามารถปลูกได้สบายครับ เสร็จแล้วก็ทำการขนขึ้นรถครับ เพื่อที่จะนำไปปลูกผักที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมจะซื้อสะสมไว้แบบนี้นะครับ ทีละสิบกล่อง ยี่สิบกล่อง แล้วก็ทยอยขนไปครับ สำหรับร้านแรกนะครับ ภารกิจวันนี้ผมสามารถหาซื้อได้จำนวน สิบหก กล่องครับผม
ครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้กล่องโฟมมาทั้งหมด สิบหก กล่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆไปหาอีกร้านหนึ่งนะครับ ดูซิว่าวันนี้จะได้กี่กล่อง เมื่อวานผมได้มานะครับ พี่เขาขายให้ใจดีมากครับ ขายให้ใบละ ยี่สิบ บาทครับ สิบหก กล่อง สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ถูกกว่าที่จะหาซื้อในออนไลน์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองไปดูครับร้านซูชิแถวบ้านนะครับ ว่าเขามีเก็บไว้ขายให้เราลองไปถามซื้อดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูอีกร้านนึงครับ ดูซิว่าเราจะได้กันอีกกี่กล่องครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
ครับสำหรับวันนี้มาดูร้านที่สองครับ ร้านนี้มีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ผมก็ไปติดต่อพี่เขานะครับ ว่าผมขอซื้อไปปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ พี่เขาใจดีมากนะครับ สิบ ใบเขายกให้ผมฟรีๆนะครับสำหรับร้านนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับผม ครับผมมาสรุปให้ฟังนะครับว่ารอบนี้ผมหาซื้อกล่องปลาแซลมอนได้ทั้งหมดอ่ายี่สิบหกกล่องนะครับ ร้านแรก สิบหก กล่อง แล้วก็ร้านที่สอง อ่าสิบ กล่องนะครับ ในราคาทั้งหมดนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าร้านที่สองเนี่ยเขาให้ฟรีมานะครับ ซึ่ง ยี่สิบหก กล่อง สามร้อยยี่สิบ บาทนี่ถือเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับ อ่าการที่เราไปหาซื้อตามออนไลน์นะครับ พี่ๆร้านที่เขาขายทางออนไลน์ครับ เหตุผลที่เขาขายแพงเพราะว่าค่าส่งเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสามารถหาซื้อเองได้นะครับ ตามร้านอาหารก็จะประหยัดในส่วนนี้ไปได้เยอะมากนะครับ และด้วยขนาดของเจ้ากล่องปลาแซลมอนมีขนาดที่เหมาะสมกับการปลูกผักสลัดมากนะครับ จึงเป็นที่นิยมนะครับในการเอามาปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจจะหาซื้อกล่องโฟมมาปลูกผักนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมา แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม